สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง ได้แก่ พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า และอา เพื่อส่งข่าวคราว เล่าเรื่อง ไต่ถามทุกข์สุข แสดงความระลึกถึง หรือเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ข้อควรปฏิบัติในการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง มีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ เขียนข้อความให้ชัดเจน สื่อสารตรงประเด็นด้วยถ้อยคำสุภาพ กระทัดรัด และสละสลวย เขียนด้วยลายมือสวยงาม อ่านง่าย ใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพ ไม่ฉูดฉาด ใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษา และตามความนิยม เขียนถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมายที่ได้รับการรับรอง ต่อไปมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันบ้างดีกว่านะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า การเขียนสื่อสารด้วยการเขียนจดหมาย มีคุณค่าหลายประการดังนี้ค่ะ ได้เขียนหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้ แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้ ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคล และเขียนถูกต้องตามรูปแบบ ได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเรื่องเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำ สื่อสารได้ทุกสถานการณ์ ทั้งที่ในประเทศและต่างประเทศ และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ต่อไป เรามาดูวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายกันบ้างนะคะ การใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง ถ้าเป็นพ่อแม่ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลา ให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ถ้าเป็นปู่ ย่า ตา และยาย ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลา ให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ถ้าเป็นลุง ป้า น้า และอา ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลา ให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลา ให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้คำเรียก หรือคำสรรพนามแทน ในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล การใช้คำเรียกหรือคำสรรพนามในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล ถ้าเป็นพ่อ แม่ ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และลูก ส่วนคำสรรพนามที่ใช้เรียกผู้ที่เขียนถึง คือ คุณพ่อ คุณแม่ ถ้าเป็นปู่ ย่า ตา และยาย ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้ที่เขียนถึงคือ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และท่าน ถ้าเป็นลุง ป้า น้า และอา ควรใช้คำสรรพนามแทนตัวผู้เขียนว่า ผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้ที่เขียนถึง คือ คุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอาค่ะ ถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำสรรพนามแทนตัวผู้ที่เขียนว่า ผม กระผม ดิฉัน และหนู ส่วนคำสรรพนามแทนตัวผู้ที่เขียนถึง คือ ท่าน หรือตามสถานภาพค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเขียนจดหมายค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของการเขียนจดหมายนั้น เรามาศึกษาเรื่องรูปแบบของการเขียนจดหมายกันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งรูปแบบของการเขียนจดหมายประกอบด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ที่อยู่ของผู้เขียน ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางหน้ากระดาษไปทางขวามือ 2 วันเดือนปี ให้เขียนตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ ตามตัวอย่างนะคะ ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือน ไม่ต้องเขียนคำว่าพ.ศ. หรือไม่ต้องเขียนคำว่าวันที่ค่ะ ข้อ 3 คำขึ้นต้น เว้นจากขอบกระดาษด้านซ้ายมือประมาณ 1 นิ้วค่ะ ข้อที่ 4 เนื้อความจดหมาย ให้เขียนย่อหน้าตามใจความสำคัญของเรื่อง ซึ่งแต่ละย่อหน้าจะมีแค่หนึ่งใจความเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 5 คำลงท้ายให้เขียนแนวเดียวกัน ซึ่งจะเขียนตรงกับวันที่ค่ะ ส่วนข้อที่ 6 ลงชื่อผู้เขียนให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายค่ะ และนี่คือตัวอย่างรูปแบบของจดหมายค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าในหนึ่งหน้ากระดาษ มุมบนขวา เขียนชื่อที่อยู่ กึ่งกลางหน้ากระดาษ เขียนวันเดือนปี ด้านซ้ายมือขยับเข้ามาประมาณ 1 นิ้ว เขียนคำขึ้นต้น และถัดลงมาเป็นเนื้อความของจดหมาย ซึ่งจะขยับเข้ามาจากขอบของกระดาษด้านซ้ายมือประมาณ 2 นิ้วค่ะ ในเนื้อความของจดหมาย ขึ้นอยู่กับใจความของจดหมายว่าเราเขียนมากหรือน้อยเท่าไหร่ ในแต่ละย่อหน้าจะมีเพียงแค่หนึ่งใจความสำคัญเท่านั้น จบเนื้อความแล้วตามด้วยคำลงท้ายของจดหมาย ซึ่งจะเขียนตรงกับวันที่ค่ะ และคำลงท้ายเสร็จแล้วก็จะเป็นชื่อของผู้เขียน ลงชื่อนะคะ ลงชื่อของผู้เขียน ให้เขียนตรงกึ่งกลางของคำลงท้ายค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจดหมายที่เขียนถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันนะคะ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบของการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างนะคะ การจ่าหน้าซองจดหมายมีหลักการดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ที่อยู่ของผู้รับต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ ซึ่งได้แก่ ชื่อ นามสกุลของผู้รับ บ้านเลขที่ หมู่ที่ หรือซอย ถนนที่ตั้ง ตำบล หรือแขวง อำเภอ หรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ 2 ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง และ 3 สแตมป์ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบ ผู้รับจะถูกปรับเป็น 2 เท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดหายไปค่ะ เมื่อเราได้รู้จักหลักการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างซองจดหมายที่สมบูรณ์กันนะคะ นี่คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่สมบูรณ์ ประกอบด้วย ที่อยู่ของผู้รับ ที่อยู่ของผู้ส่ง และดวงตราไปรษณียากรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองกันไปแล้ว และในวันนี้ครูก็มีภาระงานมาให้นักเรียนทำโดยอ่านจดหมายแล้วตอบคำถามค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาจดหมาย และเติมข้อความลงในช่องว่างหมายเลข 1 2 และ 3 ให้ถูกต้องสมบูรณ์ และเหมาะสมตามหลักการเขียนจดหมายที่เราได้เรียนไปแล้วในวันนี้นะคะ และนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนเรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ